สวัสดีครับช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับผมเทสเครื่องรอลูกค้าสองเครื่อง เป็นเครื่องมือสอง สั่งทำทั้งสองเครื่องนะครับ ก็เครื่องรุ่นนี้ผมตกมาที่หมื่น เครื่องตัวนั้น 13,000 นะครับ มีตัวหัวบดด้วย แล้วก็มันมีร่อนอยู่แล้วครับ ไม่ต้องขายแพง ก็ผมติดแค่ชุดร่อนบนนะครับ 13,500 บาทครับ เครื่องนี้ 12,000 นะครับ 12,000 เพราะว่ามันไม่มีหัวบด เครื่องของคุณพ่อเพิ่งเอามานะครับ เทิร์นเครื่องใหม่ผมไป แล้วก็ผมก็เอามาเปลี่ยนแกน เปลี่ยนลูกปืนนะครับ แล้วก็ตั้งให้มันนิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ติดชุดร่อนบนให้ลูกค้า ส่วนเครื่องมือสองนะครับ ใครที่สั่งทำเครื่องนี้ เครื่องนี้อยู่อุบล เดี๋ยวผมจะทำจัดเข้าระบบงานหนักนะครับ แล้วก็จะส่งกลับ ส่วนเครื่องมือสองใครอยากได้นะครับ จะมีเข้าอีกนะครับ บล็อกนี้น่าสนใจนะครับ บล็อกนี้ข้าวเดินเร็วมากนะครับ รอชมนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็จะเข้ารุ่นนี้อีกสองเครื่องนะครับ ถ้าตัวนี้ผมรอเบ้าอยู่นะครับ รอเบ้าแซม 3 นะครับ ของโรงงานใกล้จะมาแล้ว ถ้าทำใส่กับรุ่นอื่น ผมว่ายังไม่เวิร์กสักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ผมก็ยังว่าเดินช้าอยู่ ใส่ของแซม 10 นะครับ ยังเดินช้านะครับ ไม่เหมือนแซม 3 นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาที่ 0951697772 นะครับ จองสั่งทำ มีปัญหาแบบไหนนะครับ ก็สั่งทำได้นะครับ ติดชุดร่อนบนร่อนล่างนะครับ เครื่องมือสอง 14,500 นะครับ ติดชุดร่อนเต็มระบบ เครื่องนี้รอลูกค้ารับนะครับ แล้วผมก็จะเทสให้ลูกค้าดูด้วย โอเคครับ รอลูกค้าเข้านะครับ ผมก็จะสอนการใช้งาน แล้วก็ติดตั้งระบบตัดไฟให้เรียบร้อยนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยครับ สวัสดีครับ